โอเค สวัสดีทุกคนนะฮะ อยู่ผมซินจากช่องมุกมา Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าโซซู ซูซูใช่แล้วมันคือสวนสัตว์ไม่ใช่ มันคือ map ที่เราจะจำลองเป็นซามูไร มาเลย มาเลย เฮ้ว่าไงไอ้หัวโล้นมึง เจ้ากูอะปั๊บวัวไอ้นี่มันไงไอ้กระจอกน่ะมึงคิดจะสู้กับซามูไรจอห์นดี้เหรอเดี๋ยวมึงเจอขบวนท่ากูอืมเราสามารถกด R ในการ dash แล้วก็กด F เขาจะเอา ไม่นะจอห์นดี้จอห์นดี้กูตานเก้าขุนเขาแปดสีทันดรหนึ่งกโลกธาตุหนึ่งพันจักรวาลรวมเป็นสหกโลกธาตุวิชาสามดาบสหสตรีสหกโลกธาตุนี่เฮ้ยจับวับวับเฮ้ยจะ เฮ้ยจะเอ้ยจะว่าจะว้าวว่าจะเฮ่บละโฮว่าจะหัวจ้า อ้าวว้าวว้าวว้าว อย่าน่ายหนุ่มอ้าวไม่มีทางหรอกไม่มีทางจัดจอห์นดี้ได้ พลังเพ่งดาบสามดาบขบวนท่าที่หนึ่งกล้องนะพิรุณ อ้าว อ้าวนิ่งไปแล้ว <laughs> ขบวนท่าที่เจ็ดพิรุณกระโชกแรง แรงหมานี่ทำไมมันมาเดินคอตกอยู่นี้สงสัยจะแบบหมด passion ในการเป็นซามูไรแผลกลางหลังนั้นเป็นความอายของนักดาบโอ้ยจะเดี๋ยวเดี๋ยววบตายก่อนเลยมึง <laughs> กูนึกว่ามัน เอ เอฟ เค แม่งเอ้ยเกือบไปแล้วกูสันโทริวโอ้สิ สันซิสไกชัวโอ้ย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 มาแจม ไอ้พวกมาแจมไอ้จิ๊บหายรู้หรือเปล่าไอ้เบคอนวันพีซน่ะ มีอยู่จริงเจ้า หัวขาดไปดิ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มโอ้ไม่ได้เด็กไม่ได้เด็กกูหรอกพระเจ้าพระเจ้าไอ้อาวุธนี่ก็ใช้ได้นะเนี่ย ไอ้หนุ่มอ๋อกูยังไม่ทันทำหาเลยเลยเฮ้ยไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจออาวุธใหม่อีกแล้ว เฮ้ย นี่มันอะไรกันอีกแล้วนี่มาเด้ มาเด้โอ้ตายไปแล้วหนึ่งกระโดดมาทำไมโอ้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 โห ช้อนส้อมเหรอช้อนส้อมมึงจะสู้กูช้อนส้อมนะฮะ อ้าโอ้โหแรงจริงๆขบวนท่าลุกที่แปดพิรุณกระหน่ำแทงเชื้อนี่โดนโดนโดนนี่โดนบอกแล้วขบวนท่าลุกที่ห้าฝนเดือนห้าคุณผู้หญิงขบวนท่าลุกที่ห้า ฝนเดือนห้าอุ้ยไม่ตายไม่ตาย ขบวนท่าลุกที่ห้าฝนเดือนห้านี่โดนโดนเออเออเออมาถึงกูเอาเลยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่แม่งเอ้ยเขาเรียกอะไรวะน่ะโอ้มันตบเขาหัวแตกเลย มึงจะบ้ากันไปเลยพวกมึงบ้ากันไปแล้วบักดำโอเคให้มันโจมตีกันไปก่อนให้มันหวดกันไปก่อนสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้ชนะมวยใจเจ็ดสีละมณีเจ็ดแสงหวดกันไปแล้วตายไปหนึ่งถึงเวลาที่กูจะเข้าไปแจมนี่ไงปิดเกมไปละบ๊ายบาย